วันนี้เนี่ยโอลาฟโชสนะนายกเยอรมันมาเยี่ยมเยียนที่จีนนะครับแล้วก็มีภาพการเดินคู่กันของคุณโอลาฟโชสแล้วก็สีจิ้นผิงนะฮะแล้วก็แน่นอนครับการที่สองท่านนี้มาเยือนกันเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างนะฮะมี progress บางอย่างแสดงถึงความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากการเจอกันครั้งนี้นะครับทำให้จีนครับ relax control นี่เขาใช้ว่า relax control นะครับ German agricultural products นะครับลดมาตรการนะกำแพงภาษีหรือว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ regulation ต่างๆ ข้อกำหนดต่างๆเนี่ยลดลงนะครับให้กับสินค้าเกษตรของเยอรมันนะเข้าสู่ประเทศได้นะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการพบกันของสองผู้นำแต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการทางเยอรมันจะทำอะไรนะแต่ตอนนี้จีนเนี่ย drop ตัว import tariff ให้แล้วนะฮะรวมไปถึงนะก็เผื่อไปถึงชาติยุโรปด้วยนะทั้งฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็มี drop ตัว tariff เนี่ยให้กับออสเตรเลียนด้วยนะ Australian wine นะฮะนำเข้าไวน์จากออสเตรเลียเข้าสู่จีนเนี่ยก็ tariff drop ลงนะฮะประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ทางจีนสนับสนุนทางยุโรปให้นะก็หวังว่าจะมีสัมพันธ์อันดีกันต่อไปนะครับเสียง background ดัง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่บิ๊ก เสียง background นี่นี่คือเสียงแบ็คโฮขุดตุ้มๆใช่ไหม ผมไป control เขาไม่ได้ <laughs> นะขอโทษที